ก็บอกว่าการขึ้นศาลก็ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าก็จะได้สามารถ พูดถึงข้อเท็จจริงได้นะคะ
ได้พูดคุยกับคุณพ่อเรื่องคดีหนึ่งหนึ่งสองหรือยังคะ
อ๋อค่ะ ไม่ได้พูดคุยค่ะได้พูดคุยกัน
มัน มันเป็นยังไงบ้างคะมีความรู้สึกยังไง
เออจริงๆคุณพ่อก็ไม่ได้ไม่ได้กังวล ในเรื่องนี้มากอะนะคะได้ยินไหม ไม่ได้ไม่ไม่ได้กังวลในเรื่องนี้นะคะเพราะคิดว่า จริงในเรื่องของคดีนี้เนี่ยก็มีเกิดขึ้นตอนที่รัฐประหารปฏิวัติรัฐประหารตอนนายกยิ่งลักษณ์ เอ่อเสร็จใหม่ๆอะนะคะแล้วก็อัยการสูงสุดณขณะนั้นก็ถูกตั้งโดยคณะคสช นะคะก็ได้คุยค่ะท่านก็บอกว่าการขึ้นศาลก็ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าก็จะได้สามารถเอ่อพูดถึงข้อเท็จจริงได้นะคะ
อ่า ไม่ได้กังวลอะไรใช่ไหมคะแล้วได้ได้ฝากความกังวลหรือว่าอะไรมาบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะเมื่อกี้ยังยังยังได้คุยโทรศัพท์กันอยู่เลยนะคะไม่ไม่มีความกังวลอะไรค่ะก็อิงก็บอกว่าอิงกำลังจะมางานนี้ก็พยายามจัดเต็มที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะเห็นบอกให้แต่งแดรกกันแต่ว่าก็ได้ประมาณนี้นะคะจะแดรกอย่าเพิ่งขับไล่นะคะ <laughs> ขอประมาณนี้
ส่วนตัวรู้สึกยังไงคุณพ่อใกล้จะพ้นโทษแล้วในเดือนเดือนสิงหาคมอะค่ะ แล้วก็อาจจะแบบเหมือนถูกต้องสู้คดีนี้ต่อ
ค่ะก็จริงๆถ้าส่วนตัวอิงเองอิงก็ไม่อยากให้มีคดีอะไรแล้วอะนะคะแต่ว่าก็ก็ก็ว่ากันไปค่ะทางทีมทนายก็ทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะคะแล้วก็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 ว่ากันไปค่ะ
มันมีการพูดถึงเรื่องของดีลอะค่ะคุณเองว่าเอ๊ะมันไม่เป็นไปตามดีลหรือเปล่าทำให้คุณทักษิณอาจจะต้องโดนคดีนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีดีลอะไรมันจะมีดีลอะไรเกี่ยวกับคดีมีได้ยังไง ค่ะก็ไม่ไม่มีไม่มีดีลอะไรเกี่ยวกับคดีอย่างนี้อยู่แล้วอะนะคะ
เออ
ไม่มีดีลอะไรเลยด้วย ค่ะ
พี่ครับเรื่องนี้ทำให้เอ่อขวัญกำลังใจของพรรคเพื่อไทยเสียไปบ้างไหมครับ
อ๋อจริงๆทุกคนเป็นห่วงนะคะเป็นห่วงคุณพ่อก็แน่นอนแหละเป็นผู้ก่อตั้งเนาะแต่ว่าอิงก็ให้ความมั่นใจอยู่แล้วค่ะว่าตัวคุณพ่อเองยังไม่ได้กังวลอะไรเพราะในเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองเองจริงๆเนี่ย เราเองเราไม่มันมันเป็นการบิดเบือนความจริงอยู่แล้วตั้งแต่แรกที่ฟ้องอะนะคะบิดเบือนตั้งแต่แรกเพราะเรื่องนี้เรามั่นใจอยู่แล้วว่าเราไม่มีทางจะต้องโดนคดีนี้นะคะก็ดีคุณพ่อก็เลยบอกว่าดีที่ขึ้นศาลจะได้อธิบายข้อเท็จจริงไปเลยก็ชัดเจนดีค่ะ
แสดงว่าแบบนี้เป็นการกลั่นแกล้งกันทางทางทางการเมืองนะ
ก็คดีนี้ก็มาตอนสมัยปฏิวัติเสร็จใหม่ๆอัยการสูงสุดตั้งโดยคสช ก็แล้วแต่พิจารณากันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ